สนับสนุนโดย สเปรย์บำรุงต้นไม้ ต้นกล้าหาญเรื่องต้นไม้ให้เราดูแล วันนี้เวลา 10:30 น.นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยนายจตุพร กมลพันทิพย์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นายดุสิต จิรภัทรากร เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นายธรรมรัตน์ วงศ์พิทักษ์โรจน์ นายกเทศมนตรีตำบลกรับใหญ่ นายวิเชียรหอมจันดี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 ตำบลกรับใหญ่ และคณะกรรมการตรวจรับงาน ลงพื้นที่ตรวจรับโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก หมู่ที่ 5 ตำบลกรับใหญ่ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ขนาดผิวจราจรกว้าง 6 เมตร ยาว 570 เมตร ดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมา ซึ่งถนนเส้นนี้จะช่วยอำนวยความสะดวกในการสัญจร เนื่องจากประชาชนใช้เป็นเส้นทางลัด จากตำบลห้วยกระบอกมาตำบลกรับใหญ่ และเข้าเมืองบ้านโป่งต่อไป
เป็นตัวแทนเทศบาลกรับใหญ่ขอบคุณท่านมาก
ขอบคุณมากยินดียินดีมีปัญหาอะไรรีบโทรเลย
ครับผม